เขาว่ากันว่าน้ำหอม สาม กลิ่นที่นนท์กำลังจะพูดถึงนี้ เป็นน้ำหอมกลิ่นที่แปลกที่สุดในโลก ใครจะกล้าใช้บ้าง มาเริ่มที่ขวดแรกกันนะครับ Secretion Magnifique ชื่อกลิ่นเนี่ยฟังเหมือนจะหรูหราใช่ไหมครับ แต่เขาบอกว่ากลิ่นเนี้ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากร่างกายมนุษย์ มีทั้งกลิ่น กลิ่น และก็กลิ่น ใครกล้าใส่ไปเจอกับคนจริงเนี่ยนับว่าหัวใจเนี่ยโคตรแกร่งเลย ต่อมานะครับคือ lobster ของ Demeter ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดกลิ่นนี้เป็นกลิ่นกุ้ง lobster ถ้าจะฉีดกลิ่นนี้ไปเจอใครเนี่ยก็อย่าลืมพกซีฟู้ดไปด้วยนะครับ และกลิ่นสุดท้ายนะครับคือ Odeur ห้าสิบสาม ของ Comme des Garçons เป็นน้ำหอมที่ไม่ได้เอากลิ่นดอกไม้กลิ่นผลไม้กลิ่น woody กลิ่นมัสหรือกลิ่นอะไรมาทำแต่มันคือน้ำหอมรวมกลิ่นโลหะร้อนๆฟังไม่ผิดครับเป็นกลิ่นโลหะร้อนๆทรายร้อนๆและแถมยังมีกลิ่นเครื่องปรินเตอร์อีกกลิ่นนี้นนท์ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าจะมาเอาล้ำหรือว่าจะมาเอาอะไรนนท์ก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าเครื่องปริ้นเนี่ยมันจะหอมยังไง อย่างกลิ่น Another Thirteen เนี่ยอะเข้าใจยังเป็นกลิ่นนิตยสารพอได้ดมของจริงแล้วเออมันก็หอมแบบแปลกๆ แต่ไอ้กลิ่นเครื่องปรินเตอร์เนี่ยนนท์จินตนาการไม่ออกจริงๆ และนี่ก็คือรวมน้ำหอม สาม กลิ่นแปลกที่สุดในโลก บางคนนะครับก็บอกว่าเป็นศิลปะแต่สำหรับนนท์แล้วอ่ะไม่ไหว แล้วทุกคนล่ะครับถ้าได้มีโอกาสลองเลือกสักขวดมาใช้จะเอากลิ่นไหนมา